ช่วงนี้หน้าใสๆไปทำอะไรมามีเคล็ดลับอะไรพิเศษไหมคะ
ครับ ก็ จริงๆก็นี่แหละครับนีเวียนะครับเป็นตัวช่วยที่ช่วยให้หน้าใสแล้วก็ได้ดูแลตัวเองหลังจากที่ออกกำลังกายเหงื่อออกเยอะก็นี่แหละฮะเจอตัวที่เจอ product ที่เราชอบแล้วก็ใช้ดีจริงๆครับ
ว่าเป็นสูตรพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นสูตรพิเศษนะครับ วันนี้มาแบบ liquid มาเป็นน้ำนะครับ ปกติก็จะเป็นฟองๆ ครั้งนี้เป็นน้ำก็สะดวกใช้ง่ายครับผม
หลายๆคนมองว่าผู้ชายไม่ต้องแบบดูแลมากอะไรมากหรอก
จริงๆผมคิดว่ายุคใหม่ผู้ชายใหม่ๆ เราจะดูแลตัวเองนะครับ เราจะดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องการกิน แล้วก็แน่นอนเรื่องการล้างหน้า หรือใช้ product ต่างๆ ซึ่งนิเวียนี่แหละฮะ
ครับสำหรับตัวเราเป็นนักกีฬาด้วยต้องมีการดูแลเพิ่มเป็นพิเศษไหม
เป็นพิเศษไหมเหงื่อออก
จริงๆแล้วคือคือนักกีฬาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วต้องเหงื่อออกเยอะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือเวลาซ้อมจริงๆ ก็จะเอานวมสกปรกมาถูหน้ามาอะไรต่างๆ เพราะนั้นก็ก็แน่นอนอยู่แล้วต้องดูแลหน้าตัวเองเป็นพิเศษก็นี่แหละครับ
ช่วงนี้ซ้อมหนักไหมคะอองตวน
ซ้อมหนักจริงๆ แล้วผมมีชกยี่สิบห้า สิงหานะครับที่อเมริกาก็อยู่ในแคมป์นะครับกำลังซ้อมหนักอยู่ช่วงนี้
เป็นรายการอะไรยังไงอะคะ
จะชกในรายการที่ชื่อว่า Glory นะครับจะเป็นกติกา Kickboxing ซึ่งจะใช้ศอกไม่ได้ แล้วก็จับตีเข่าไม่ได้จะต่างกับมวยไทยนิดหน่อยครับ
เตรียมตัวนานไหมคะอองตวน
ค่อนข้างนานจริงๆ แล้วผมเคยไปชกรายการนี้แล้วครั้งหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการชกที่ไม่ถนัด แต่ว่ามันเป็นโอกาสในการเผยแพร่มวยไทยไปทั่วโลกก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราก็น่าจะลองไปดู
ซ้อมหนักขนาดนี้เรื่องหัวใจเลยแบบห่างหายไปนิดนึงหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ไม่จริงๆ ผมกับชิปก็ก็ยังเจอกันเป็นปกติทุกวันนะครับเพียงแต่ว่าอ่าผมก็ซ้อมหนักตัวเขาเองก็ก็ทำงานค่อนข้างหนักนะฮะถ่ายละครทุกวันเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบว่าลงคลิปลงรูปอะไรต่างๆ แต่ว่าทุกอย่างปกติครับ
ครับในช่วงเดือนเมษาแบบมันมีข่าวครับว่าเราทั้งคู่เลิกกันเพราะว่าฝ่ายหญิงมีการ unfollow กันอันนี้ยังไงครับ
จริงๆแล้วมันตลกมากนะครับ ผมเคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าอ่าผมขอเล่าใหม่แล้วกันคือจริง ๆ แล้วผมอ่าตอนนั้นไปอยู่ฝรั่งเศสนะครับ ผมไปชกที่ฝรั่งเศสแล้วก็ ผมไปแล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งซึ่งผมไม่ไม่ได้ติดต่อกับเขานะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นความน้อยใจของผู้หญิงหรือว่าอยากรู้ว่าเราสนใจเราเราสนใจเขาหรือเปล่า เพราะนั้นเขาเขา unfollow เขาบล็อกเราโดยที่เราไม่รู้แล้วก็มารู้อีกทีนึงว่าโอเคการบล็อกเนี่ยมันจะทำให้ unfollow ทั้งคู่ ซึ่งผมไม่รู้เรื่องอะไรคือพอผมมีอินเทอร์เน็ตทุกอย่างมันปกติ แต่ว่ามันมีเพื่อนๆส่งข่าวมาว่าเฮ้ยเลิกกันเหรอเป็นอะไรนี่นู่นนั่นก็เลยเอ๊ะอะไรมันเลิกกันอะไรยังไง ก็เลยไลน์ไปถามชิปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยบอกว่าด้วยเสียงที่แบบคือคนทำผิดอ่ะ หนูบล็อกพี่หนูอยากรู้ว่าพี่สนใจหนูหรือเปล่าหนูก็เลยบล็อกแต่ผ่านไปห้านาทีหนูก็ unblock อะไรเงี้ยคือเพิ่งนึกได้ว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตก็จริงๆเรื่องมันมีอยู่แค่นี้นะครับคือไม่ได้มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับเขาแค่อยากรู้ว่าเราสนใจ เขาหรือเปล่าแต่ตัวเราเอง
แล้วเราหนักขนาดไหนอะครับตอนในช่วงนั้นที่เราไม่มีเวลาให้เขาที่เขาอ่านไปอะไรเงี้ย
คือจริงๆมันเป็นเวลาแค่แป๊บเดียวนะแค่แบบไม่กี่ชั่วโมงผมต้องรอผมกลับเข้าโรงแรมถึงจะมีอินเทอร์เน็ตถึงจะมี Wi-Fi คุยกับเขาได้จริงๆไม่กี่ชั่วโมงเขาก็คงแบบรู้สึกว่าอยากรู้ว่าเราสนใจเขาตลอดหรือเปล่าเขาไปเช็คอินสตาแกรมเขาไหมอะไรเงี้ยเออก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ
อาการแบบนี้มีมาบ่อยไหมคะอาการน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วไม่ค่อยครับจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยคือผมว่าด้วยความที่เราเจอกันตลอดแล้วก็คุยกันตลอดก็จะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้แต่ว่าก็น่ารักดีคือคือก็ถือว่าเขาอยากรู้ว่าเราใส่ใจเขาขนาดไหนก็น่ารักดี
เออแต่หลายๆคนตกใจว่าเออคู่รักเราเห็นนางอัดคลิปกันดีๆอยู่แล้วทำไมอยู่ดีมีการ
เห็นหวานตลอดเออ
unfriend กันเหมือนบล็อกกันใส่กันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็คือมันก็เป็นแค่ข่าวนะจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรครับ
เออ น้องเขาแบบน้อยใจบ่อยไหมเกี่ยวกับในสิ่งที่เราแบบทำให้เขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยน้องเขาเขาค่อนข้างจะเข้าใจว่าว่าผมเป็นคนยังไงแล้วก็ทำงานอะไรแบบไหนซึ่งซึ่งเอาจริงๆตัวผมเองก็ต้องเข้าใจเพราะว่าเขาก็ทำงานหนักค่อนข้างหนักพอๆกับผมเหมือนกันครับ
ตอนนี้ยังมีแบบงุ้งงิ้งงองแงงอะไรกันอยู่ไหมคะ
มีปกติครับทุกอย่างเหมือนเดิมครับก็ในสไตล์ชิปปี้นะเขาเป็นแบบนั้นไม่เปลี่ยนเลยครับ
ทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
เออ
ทะเลาะกันบ่อยไหม
มีทะเลาะไหม
ไม่ คือมันไม่ใช่การทะเลาะคือจะเป็นแบบ ไอ้วันนี้เราจะกินอะไรดีวันนี้จะพาไปร้านไหนดีอะไรแบบเนี้ยแบบเลือกตัดสินใจไม่ถูกว่าจะกินอะคือมันไม่ใช่ทะเลาะแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีแบบทะเลาะกันหนักนะใช่
ต้องตามใจเขาบ่อยไหมเพราะแบบบางคนเห็นว่าเอ้ยอองตวนเป็นคนที่ตามใจชิปมากอะไรเงี้ย
จริงๆผมก็ผมก็พยายามที่จะตามใจเขาเท่าที่ทำได้นะครับผมไม่ได้มีโอกาสหรือเวลาที่จะทำอะไรให้เขาเยอะนะครับผมไม่ใช่ผู้ชายที่ขอบคุณครับ
<laughs> เหงื่อแตกเลย
เนี่ย <laughs> วันนี้ร้อนครับ
ค่ะ
ครับคือผมไม่ใช่ผู้ชายที่อ่าสวีทหรือว่าโรแมนติกมากเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีโอกาสที่จะเอาใจเขาก็ก็ ก็จะพยายามครับ
แล้วอย่างนี้ต่อไปถ้าเราไปแข่งเนี่ยเราไปต่อยเรากลัวไหมมันจะมีปัญหาอีกเพราะแบบเราก็ต้องฟิต
จริงๆผมว่ามันไม่เกิดขึ้นครับผมว่ามันเป็นมันเป็นแค่ครั้งเดียวว่าแบบเขาน้อยเขาแบบคือมันไม่ใช่น้อยใจด้วยซ้ำมันเป็นแค่แบบการทดสอบดูว่าเราจะสนใจเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าไปครั้งต่อไปก็คงไม่มีอะไรเพราะจริงๆแล้วผมอยู่เมืองนอกบ่อยมากครับ
ทำข้อตกลงกันไหมครับว่าถ้าเกิดจะงอนเลยให้มีพูดกันก่อนก่อนที่จะไป unfriend อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเราสองคนมีวิธีการง้อกันก็คือถ้าเรารู้ว่าใครทำผิดหรือว่าเราโกรธกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราจะใช้วิธีการขอโทษกันก็คือถึงจะบอกโอเคอันนี้ไม่ดีนะขอโทษก่อนเราก็จะขอโทษกันคือผมว่าแค่คำว่าขอโทษเนี่ยมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราเราอยากจะหายเราอยากจะให้ดีกันเพราะนั้นก็แค่นั้นเราก็หายกัน
ยืนยันว่ายังรักกันดีหวาน
ยังรักกันดีทุกอย่างปกติเหมือนเดิมครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรบกวนด้านนู้นนะคะ